สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเจอฝนอีกแล้วสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอยศิริชัยที่ค่ำคืนเมื่อคืนนะครับเล่นอยู่ที่อำเภอจตุรักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ฝนก็มาช่วงประมาณสักตี 5นะครับเกือบตี 5ฝนก็มาเม็ดใหญ่ๆนะครับมาหนักเลยดังนั้นทีมงานก็เลยต้องหยุดการแสดงนะครับก็อยู่ในช่วงของการ รำเรื่อง ก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับทุกคนแล้วก็การแสดงนะครับบางครั้งถ้าตกหนักจริงๆมันก็ต้องหยุดนะครับในเรื่องของไฟ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆก็อันตรายนะครับทุกคนก็ต้องเซฟตัวเองก่อนแล้วก็ถือว่า ก็ แสดงได้เกือบที่จะซอดแจ้งแล้วนะครับดังนั้นทางทีมงานนะครับ ก็เลยต้องขอยุติการแสดงนะครับเพราะว่าคนดูก็ไม่มีแล้วนะครับฝนตกหนักขนาดนี้ แล้วมันก็จะสว่างแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับส่วนสำหรับคืนนี้ก็อยู่ที่เขื่องในอุบลราชธานีนะครับส่วนบอสบอยนะครับหลังจากที่ ยุติการแสดงนะครับก็เดินทางต่อไปที่ สกลไม่ใช่นะครับยโสธรนะครับบอสบอยก็ไปพักอยู่ที่ยโสธรในช่วงของเช้านะครับบอสบอยก็พูดถึงเหตุการณ์แล้วก็มาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่บอสบอยพูดถึงก็คือในเรื่องของการให้รางวัลหรือว่าจับมือนะครับบอสบอยก็มาทำความเข้าใจอีกหนึ่งรอบไม่ใช่ว่าไม่อยากจับมือไม่ใช่ว่าไม่อยากได้รางวัลนะครับแต่ในช่วงจังหวะนั้น1มองไม่เห็น2กำลังร้องเพลงกำลังโชว์อยู่ก็ต้อง เอาคนส่วนมากไว้ก่อนนะครับบอสบอยก็เห็นหลายคนก็บ่นว่าเสียใจนะครับอันนี้ก็ ขอตอบแทนช่วยบอสบอยนะครับมันเป็นสิ่งที่บางครั้งเนี่ยก็ต้องเอาคนหมู่มากส่วนมากนะครับเพราะว่างานโชว์บนเวทีเนี่ยมันสำคัญนะครับเพราะว่าคนที่ชมอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าสายตากี่พันคู่กี่ เยอะอะนะครับที่จับจ้องขึ้นบนเวทีดังนั้นงานโชว์ที่มันจะสวยงามมันก็ต้องครบองค์ประกอบนะครับถ้ามานั่งรับรางวัลอย่างเดียวนะครับมันก็ทำให้งานโชว์นั้นมันดูไม่สวยนะครับ
บ่ได้เตยล่าซ้ำเพราะว่าคนกันหนีหมดนะครับทั้งมันเช้าแล้วนะครับ ตี 5แล้วล่ะประมาณเกือบตีเกือบแตะตี ก็เลยแบบถือโอกาสแบบล่าพี่น้อง เตยล่าเลย นะ เมื่อคืนอยู่จตุรพักษ์พิมาน แต่วันนี้อยู่ที่เขื่องในนะครับอุบลราชธานีน่าจะเป็นงานสุดท้ายหรือเปล่า หลายคนเสียใจแบบว่าเวลา เสียวรางวัลสิมาจับมือผมอะ แล้วผม ไม่มองหรือผม ไม่รับ ผมไม่เคยคิดแบบนั้นสาบานให้ตายไม่เคยคิดแบบนั้น แต่ว่า ในช่วงที่ผมร้องอยู่หรือผมแสดงอยู่อาจจะต้องรอนิดนึงอยู่หน้าเวทีนะครับแต่ก็เพลงแรกเพลงสองเนี่ย ผมยังไม่สามารถรับรางวัลได้จริงๆเพราะว่า คือผมก็ต้อง เอาภาพรวมของโชว์ก่อนนะครับเพื่อให้คนส่วนรวมทุกคนได้ดูก่อน ผมต้องยืน ต้องเต้นไปกับเพลงก่อนต้องร่วมในการโชว์ก่อน นะครับเพราะว่าผมร้องประมาณ 4-5 เพลง เพลงที่3ที่4ผมค่อยจะไปนั่งรับรางวัล ก็อยากให้ทุกท่านแบบเข้าใจตามนี้บางทีถ้าเราออกมาแล้วโผล่ออกมาหน้าเวทีแล้วเราวิ่งไปรับเงินเลยมันก็ดูไม่เหมาะงั้นกสิบึงแบบคนที่เขา อยู่หน้าเวทีที่เขาไม่รู้เรื่องกับเราอ่ะเขาก็จะดูว่าเอ๊ะทำไมไม่ เราจะต้องโฟกัสส่วนรวมก่อน แต่ผมได้ถ่ายรูปทุกคนแน่นอนครับผมเอิ่นมาถ่ายเลย ตอนล่ำนี่ตอนล่ำคือเซลฟี่ได้ครับแต่ตอนคอนเสิร์ตนี่บางทีคือมันต้องรีบไปไงครับ มันต้องรีบการแสดงมันต้องไหลไปรันไปตามสคริปต์บางเทื่อการที่เขา จะมานั่งแล้วก็มาคุยกับทุกคนเนี่ยมันก็ช้า แล้วคนดูที่คนดูส่วนรวมอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่ามันแบบ มันอืดจังใช่ไหมครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับ หรือถ้าอยาก เอาดีที่สุดแล้วก็เหมาะที่สุดเลยคือ เข้าไปหลังเวทีเลยนะครับ แล้วก็บางครั้ง บางคนก็ว่าผมถามบ่ตอบมันไม่ใช่ไม่ตอบมันตอบไม่ได้เพราะว่าร้องเพลงอยู่แสบบลูแสบครับแม่กุลสวัสดีครับผม บางทีร้องเพลงอยู่งาบงาบงาบคือเพลงมันก็ต้องรันไปตามดนตรีใช่ไหมครับพอท่อนร้องมันก็ต้องร้องไป แล้วบางทีอ่ะ คืออันนี้มันต้องตั้งสติมากนะการที่เฮาฮ้องเพลงอยู่ พอเวลามีคำถามในขณะที่ร้องเพลงถ้าไม่มีสติหลงไปเลย มันอาจสิหลงเพลงหรืออาจสิหลงเว้ากับแฟนเพลงไปโดยที่ลืมแล้วเราต้องคำนึงถึงนักดนตรีด้วยนะครับนักดนตรีเขาตั้งใจเล่นให้เรา ถ้าเขาฮ้องผิดถ้าเขาหลงหน้าหลงหลังหรือถ้าเขาเล่นหนังเสียมันก็เหมือนไม่ให้เกียรติอาจารย์นักดนตรีไม่ให้เกียรติแดนเซอร์ที่เขากำลังตั้งใจเต้นให้เราอยู่ ถูกไหมครับนั่นแหละ ฉะนั้นเวลาคือถามได้ครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าผมงาบกับการร้องเพลงอยู่ พี่น้องจินตนาการไปพร้อม แล้วก็ ถ่ายรูปเซลฟี่ผมร้องเพลงจบถ่ายรูปได้เลย นะครับถ่ายได้ทุกคนไม่มีเงินผมไม่เคยเรียกร้องครับ บ่มีเงินหรือบ่ได้ให้ของให้อีหยังก็แค่จับมือแล้วมาถ่ายรูปกันได้ทุกคน
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่บอสบอยออกมาพูดก็คงได้ยินนะครับบอสบอยก็ยอมรับว่าก็ได้ยินมาว่าหลายๆคนแม่ๆพี่ๆหลายๆคนเสียใจที่เวลาไปจะไปให้รางวัลจะไปจับมือแล้วบอสบอยไม่ได้เดินนะครับมาจับมือไม่ได้มาทักทายอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้แหละนะครับถูกต้องเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการแสดงที่มันอยู่บนเวทีมันก็ต้องโฟกัสผลงานโฟกัสคนที่ชมอยู่จำนวนมากนะครับให้งานโชว์มันแสดงออกมาที่สุดดังนั้นมันก็มี ช่วงนะครับที่บอสบอยจะเซลฟี่นะครับหรือว่าจะรับรางวัลด้านหน้าเวทีมีนะครับจริงๆมีนั่นก็คือช่วงที่บางทีเนี่ยบอสบอยขึ้นอยู่บนเวทีแล้วไม่ได้ร้องนะครับบางครั้งก็จะเป็นช่วงแนะนำน้องกาฟิลนะครับศิลปินใหม่ที่กำลังร้องช่วงนั้นบอสบอยก็ว่างนะครับหรือว่าร้องเสร็จนะครับแล้วก็หรือว่าสะดวกที่สุดนั่นก็คือหลังเวทีที่บอสบอยพูดนะครับร้องเพลงเสร็จหรือว่าในช่วงที่จังหวะที่ว่างที่บอสบอยไม่ได้ขึ้นบนเวทีก็สามารถที่จะไปทักทายไปถ่ายภาพด้านหลังเวทีได้นะครับอันนี้ก็ฝากแฟนคลับไว้ด้วยนะครับก็หลายคนที่เสียใจหรือว่าใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ให้เข้าใจใน มุมมองนี้นะครับไปด้วยกันมันก็จะได้ แฟร์กันนะครับก็จะได้ไม่เสียใจไม่ได้ว่าศิลปินหญิงศิลปินไม่ต้องการอยากได้รับทิปอะไรเงี้ยไม่สนใจอันนี้มันไม่เป็นความจริงอยู่แล้วนะครับบอสบอยก็ทักทายแฟนคลับอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสขอแค่ว่าเราดูจังหวะดีๆนะครับว่าช่วงไหนที่จังหวะที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยในประเด็นนี้แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผ่านช่องทางนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์และนี่คืออีกหนึ่งข่าวสารที่มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ